ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ และวันนี้นะคะ เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ และในส่วนของวันนี้เราก็จะมาสอนเพิ่มยอดไลค์ใน Facebook ของเรากันนั่นเองนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการเพิ่มยอดไลค์ให้กับโพสต์ใน Facebook ของตัวเองนะคะ ก็สามารถดูคลิปของเรา และเอาไปเป็นแนวทางกันได้เลยนะคะ และในส่วนของวันนี้นะคะ เราจะมาทำรายการผ่านเว็บไซต์ที่เราได้ไปทดลองใช้งาน แล้วก็เอามาแนะนำเพื่อนๆกันในวันนี้นั่นเอง และสำหรับใครที่จะทำตามนะคะ ก็แนะนำให้เปิดโพสต์หรือว่าโปรไฟล์ให้เป็นสาธารณะกันก่อนได้เลยนะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ยอดที่อัพและทำรายการลงไปก็จะไม่ขึ้นมานั่นเอง และในส่วนของขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เรามา search คำว่า KM-social กันนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเราคลิกเข้ามาก็ให้กดสมัครใช้งานกันก่อนได้เลย เสร็จแล้วนะคะก็มากรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติไปด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกมาล็อกอินกันที่ปุ่มสีแดงตัวนี้กันได้เลย และเมื่อเราสมัครใช้งานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันมาได้เลย ค่ะแล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วนะก็จะเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ KM Social นั่นเองนะคะ แต่ทางด้านนี้เขาก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ ก็คลิกไปที่ Facebook กันได้เลย จากนั้นเราก็มาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปนะคะ อย่างวันนี้เราจะเพิ่มไลค์โพสต์แล้วก็กดลงไปได้เลย และในส่วนบริการก็มีบริการหลากหลายมากมายให้เราได้เลือกกันนั่นเอง ก็จะมีแจ้ง rate ราคาการรับประกันและความเร็วต่างๆเอาไว้ให้เรานะคะ แล้วก็เลือก rate ที่เราต้องการลงไปได้เลย และในส่วนของลิงก์นะคะ ก็ให้เราไปที่หน้า Facebook ของเรากัน จากนั้นเมื่อเราเลือกโพสต์ที่ต้องการเพิ่มไลค์กันไปได้แล้ว ก็ให้กด Copy ลิงก์ไปที่ด้านบน จากนั้นก็นำลิงก์มาใส่ที่ช่องหน้าเว็บไซต์ได้เลย และในส่วนของจำนวนเราต้องการยอดไลค์เท่าไหร่เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเพิ่มไปสัก 200 ไลค์แล้วกันนะคะ ค่าเวลาก็เฉลี่ยคำนวณมาให้เราประมาณนี้ ค่าใช้จ่ายก็แค่ 9 บาทเท่านั้นเอง จากนั้นก็ให้ทำการกดสั่งซื้อไปได้เลย และเมื่อเรากดสั่งซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการเช็คสถานะเพิ่มเติม ก็สามารถคลิกไปดูประวัติการสั่งซื้อของเรากันได้เลย และเมื่อเราคลิกเข้ามาก็จะเจอสถานะของเราขึ้นรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ด้านบนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดค่าบริการบริการต่างๆ และลิงก์ที่เราได้กดทำการไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง ส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินตรงนี้ไม่พอ ก็ให้คลิกไปเติมเงินกันก่อนได้เลย และเมื่อเราคลิกเข้ามาที่ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมี 3 ช่องทาง ให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน QR Code True Money Wallet แล้วก็ Cryptocurrency นะคะ ก็จะมีวิธีการใช้งานบอกเราตามด้านล่าง แล้วก็คลิกมาอ่านแล้วก็เลือกทำตามกันไปได้เลย และสำหรับใครที่มีปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกไปที่เมนูติดต่อแอดมินเพื่อแจ้งปัญหาต่างๆ ลงไปได้เลย ก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆ ให้เราเลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครต้องการกรอกข้อความหรือแนบรูปภาพ ก็สามารถลงมาทำได้ที่กล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างตรงนี้เลย จากนั้นนะคะอย่าลืมใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไป แล้วก็กดส่งตัวกันไปได้เลย หรือสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากทำตามขั้นตอนนี้ให้ยุ่งยาก ก็สามารถคลิกไปที่ไลน์แอดด้านบน หรือจะเป็นไอคอนรูปไลน์ตรงนี้กันได้เลยนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปปรึกษาแอดมินส่วนตัวกันไปได้เลย ก็จะมีแอดมินคอยบริการเราตลอด 24 ชั่วโมงเลยนั่นเองนะคะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบในการใช้งานเว็บไซต์นี้นะคะ และอยากแนะนำแบ่งปันให้เพื่อนๆคนอื่นได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ดีๆกันด้วย ก็ให้คลิกมาแนะนำเพื่อนกันได้เลย และเมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็ให้กดคัดลอกลิงก์เสร็จแล้วก็ให้ส่งไปให้เพื่อนๆกันได้เลย เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น 5% จากทางเว็บไซต์นั่นเองนะคะ และสำหรับตอนนี้ใครที่มียอดสะสมครบ 500 บาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครใช้งานใหม่หรือลูกค้าปัจจุบันที่มีการใช้งานกันอยู่แล้ว เพียงแค่สะสมยอดให้ครบ 500 บาท ก็จะสามารถปลดล็อกไปดูซีรีส์หนังจีนกันฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมกันเลย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ก็จะกลับไปที่หน้า Facebook ของเรากัน จากนั้นเราจะมา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดไลค์กันได้เลย ค่ะและตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้เข้ามาลองสมัครใช้งานเข้ามาดูบริการกันได้นะคะ แต่ถ้าวันนี้พูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ และสำหรับวันนี้จะต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ